ก็มาต่อกันนะจ๊ะคือ ผมออกไปดูพื้นที่ในคอมผมก็คือ มันก็เลยหลุดหมดเลยก็เลย <laughs> ต้องสร้างห้องใหม่นะ
ครับ
โอเคก็
ไม่เป็นไรเนอะเล่นใหม่เนอะ
เออ
เออ
โอ้
จะดีเหรอ
ชัดเจนนะ
มึงมันเปิดรายการเลยเหรอ
มันกูเปิดแล้ว
ฮะ
อ้าว อ้าว
อ๋อ
ฮะ
ช่องช่วยมึง
กูลืมกูขอโทษ ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะ DiamondDust นะครับและ
โซน่าอี
ส่วนหน้าอีคิป
น่า
Jinkung นะฮะ
และ ยังไม่ทันพูดแล้วเลย
อ้าว
เฮ้ย คาดเอาใหม่เอาใหม่อยู่กับผม DiamondDust นะครับผมและ
โซน่า
โซน่าอีคิ
อีคิป
น่าและ
Jinkung ครับ
อ๋อเป็นไงล่ะมีแอบเตรียมกันด้วยนะมีคัดด้วยนะ
<laughs>
ชัดเจนนะชัดเจน
อีกคนนะเข้ามา
เฮ้ยถึงเราเมื่อกี้เราเล่นถึง Plantation แล้วเหรอไม่ใช่ Shantytown เหรอ
สุดท้ายแล้วสุดท้าย
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วไอ้คฤหาสน์อะ
เออสุดท้ายก็สุดท้ายวะ
ไว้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 แล้วไว้แต่ว่าปีไม่เข้ามาเหรอ
อ้าวลืมโทษ
ลืมโทษ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษ เอ้ยโทษลืม
อะไรวะ <laughs> อะไรวะ
เออช่างแม่งช่างแม่งเถอะ
เราจะแปลไทยให้เป็นไทยกันนะฮะ
อืม
อ้าว
ด่านนี้เราจะอู้รัวๆนะฮะ
เหมียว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 เข้าป้อมไปเลย
โอ้โหร้อนมาก อ้าวกูลืมเสียบปลั๊กพัดลมแป๊บนึง
I'm so hot
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็หลังจากที่ยังไงอะ ปิดเทอมปีใหม่เอ้ยเรียก
อือฮึ
เดี๋ยวดิ
ว่าปิดเทอมไม่ได้ปิดปีใหม่
เขาเรียกว่าหยุดวันปีใหม่
เออ
อืม
เออ
หยุดมานาน จนแบบ
<laughs>
โอ้ฉันต้องไปเรียนเหรอเนี่ยโอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออได้ผมไปเรียนมาแล้ว2 วันนะ
โอ้คือแบบโอ้ยอยากไม่อยากไปเลย
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนมานาน
โรคขี้เกียจมัน
กำเริบนะ
แทรกซึมแล้วแทรกซึมมาแล้ว
คือจริงๆก็ขี้เกียจมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปพรุ่งนี้โหลดเรียนไปหาอะไรกินกัน
<laughs>
ทุย
โอ้ย
ไปด้วยกันน่ะเหรอ
อืม
ไปดิ
ไปไหนวะ
<laughs>
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลไหน
แจ้ง
แจ้ง
โหใกล้ๆเลยอะ
ก็ใกล้ก็กูเรียนใกล้ๆมึงลืมไหม
ไปปะล่ะ
เออวะกูก็ลืม
อืม
โอเคนะ
กูขอโทษค่ะ
ตอนนี้เราต้องมาหาของใหม่
มีลูกซองรัวไหม
ได้ไงได้ไงได้ไง
เนื่องจาก
ก็นี่ไง
เนื่องจากเมื่อกี้นี้เรากด
ผมรู้สึก
ออกมาเราก็เลยต้องเก็บของใหม่หมดเลย
เมื่อกี้ คือเขาออกไปเช็คแป๊บเดียวพอเออแล้วแม่งหลุดกันหมดเลย
ก็เลยนะ แล้วอีโต้กูไปไหนแล้วล่ะโอ้
มันไปแล้วอ่ะมันไปพร้อมกับไอ้ที่เมื่อกี้
เสียดายจุง อ่ะไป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 
ตอนนี้มีแต่ปืนพกคู่นะฮะ
ไม่เป็นไรไม่หวั่นกันอยู่แล้วเนี่ย
อ้อยอ้อยอ้อย
บ่อยั่นบ่อยั่นเขาเรียกว่าบ่อยั่นเนอะ
รัวรัว ตรงนี้มีน้ำ
อืม
อุ้ยโอ้โห
อืม
โอ้โอ้นั่นนะ
เข้าบ้านมาทำไมเข้าบ้านมาทำไม
ออกมาคุณก็ออกมาสิ จะอยู่ในนั้นหามะเขืออะไรครับ
ไปเรียกเข้าบ้านทำไม
นั่นน่ะสิ
เออ
ทำไมต้องมาเดินตรงน้ำด้วยที่ดีๆมีไปเดิน
เออ นั่นน่ะสิ
เนาะ
อยากถามตัวเองเหมือนกัน
แล้วก็เดินอ้อมมาทำไมดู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 มาเดินอ้อมกัน
ใช่ <laughs>
เอา
ถามเพื่อใคร
โอ้ยได้ยินเสียงมาแต่ไกล
อืม
เสียงมาแล้วอุ้ย
อืม
อ๋อนี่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 
อุ
อืม
โอ้โหโอ้คอมโบฮิตมองไม่เห็นสวยแล้วไงไอเวนเอ้ย
้ย เออมองไม่เห็นเหมือนกันอุ้ยโอ้ย
คุ้มกันให้คุ้มกันให้
ยิงกราดแล้วเนี่ย
Hunter Hunter ไอ้ Hunter Hunter Hunter
ยิงกาบไม่ได้
นั่นไงนั่นไง
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
โอ้โหโอ้แมวโอ้แมว
ข่มขืนมันไอ้นี่หื่นชอบข่มขืนคนอื่น
กลุ่มคืนผู้ชายอะนะ
ใช่มันข่มขืนมันไม่เลือกเลยว่าใครผู้ชายผู้หญิง
อืม
จำละ
มันกระโดดเข้ามาปุ๊บโอ้ นั่น
อืม
เสียงนั่นมัน
มันอะไรเนาะ
หลบก่อน หลบก่อนเจอแล้ว
เราเห็นแล้วเรายิงไม่ได้ติดกำแพง
กัน
<laughs> ติดกำแพง ข้างบนเป็นไฟบอล
อะไรวะ
ไม่ใคร
เชีย
ไฟบอลข้างบนหรือเปล่าไม่กล้าขึ้น
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นไปได้
หรือเปล่า มีปะโอ๊ะมันขึ้นนะรู้ว่าขึ้นได้
ขึ้นไปเถอะมันไม่มีอะไรหรอก
ใช่หรือเปล่าใช่ปะใช่ปะใช่ใช่
ตายดิตายดิตายทีดิ
เฮ้ยกูเจอขวานเว้ยกูเอาขวานแล้วไม่มีอะไรมีแต่ขวาน
ตรงหน้าต่างอะมีของปะ
ครับ
โอ๊ยออกไม่ได้
อืม
อันนี้มีสกายเลย แต่โอ้โห
เราเล็ก
สาวเจอจ็อกกี้
สองตัวเลยอ้าย
นั่นไง
โอ้โห
นั่นไง
โอ้แม่
เป็นไงล่ะ
อ๋อ
ลงมาที่เอาไอ้ผมวิ่งไปนู่นแล้วนะ
เจอ
ทำไมรอบนี้ทำไมเหมียวโดนรัวๆล่ะ
เจอเลยเจอเลยมึง
ลิงมันออกมันแถบไปเอาส่งความซวยมาให้เหมียวแน่เลย
ไปไหนแล้ววะ
เรียบร้อย
เออไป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 
ระวังเลือดลดระวังเลือดลด
เอ๊ะไม่ลดเว้ย
อ๋อหน่อย
โอ้
ล้าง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 เออ
อะไรอะไรนะแก้ว
ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้อุสะ
มันจะขาดให้มึงไหม
โหแขนขาดยังวิ่งมาอีกแม่งคนสู้ชีวิต
อ้าว
ปะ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 
โอ้โห อยู่ข้างหน้านี่แม่งโดนยิงแบบรัว
แขนปิว
ผม อ๋อ Hunter Hunter เรียบร้อยหูตายพอดีเลย
โอ๊ะ
ไปไหน
เป็นอะไรที่เข้าประตูไม่ค่อยได้
ๆอุ้ยมี ตุ๊กตาหมี
มาลง โอ้ยเสียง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 
เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็ว
เป็นอะไรเวลาเข้าประตูแล้วลื่นๆ มามามาปิ๊ เดี๋ยวโดนล่ากมาข้างล่างเหรอ
เข้าไปเข้าไปเออ
เออ
อือหือจริงๆด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างบน
ตอนนี้กระสุนผมหมดนะ อันนี้เราเวปอนแนวเลย
คือเขาลอยมันขึ้นมาอยู่เนี่ย
หืม
จะเป็นชาติ
มันจะฟันว่างั้นเถอะ
เออจะฟัน
ตรงนี้มี 50 คออยู่50
ไม่มีทาง
คอ
โอ้โหชอบมากเลย
ยิงเลยอย่างนี้ต้องปลดปล่อย
จะได้โปรดเอาถังไปข้างล่างได้ไหมไว้ตรงนี้ไม่เสียวมั่งเหรอ
ยา
คุณยิงอย่างนี้มันไม่ล็อกเลยคุณต้องยิงแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู
ยา
คือยิงไปใส่หน้ารัวๆใช่ไหม
ใช่จะต้องแบบนี้เอากระสุนเอาแล้วกล้องร้อนเลย
เชีย ลำกล้องเหรอมันถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
ได้ ก็ถ้าถ่ายปุ๊บนะคุณก็จะประกอบว่าหัวคุณแยกเป็นครึ่งหนึ่งอะ
นั่นมันอะไรตรงนั้น ยืนทำอะไรเอ่ย
คนในคุ้มกันด้วยจะไปเปิดวิทยุ
เนี่ยคนตั้งป้อมเนี่ยยิงกัน
ใช่แต่ผมจะไปเปิด
ยิงกัน
เนี่ยกูจะยิงกันเนี่ย
วิทยุ
ยิงกัน
จะยิงกันเนี่ย
ยิงกันอย่ายิงกู
<laughs>
<laughs> ยิงกันอย่ายิงกูจะเปิดแล้วนะ
เออ
3 2 1
ทิว แล้วไงต่อ
ตอนนี้ผมมี
ยิงกันหน่อยเดี๋ยวดูข้างหลัง
ปืนหนึ่งกระบอกผมน่าจะมีกระบอกผมจะให้คุณเว้ย
เฮ้ยข้างหลังเราอะดูด้วยนะเนท
ดูอยู่ดูอยู่
เออ ดูแล้วช่วยป้องกันด้วยนะเว้ยไม่ใช่ดูอย่างเดียว
ได้ล้างเดี๋ยวดูให้
เออ ยืนดูอย่างเดียว <laughs> ไม่ใช่ละ
คุมปืนมาคุมปืนมา
Smoker โอ้ Smoker Smoker เนท Smoker โอ้โห
โคตรดูอะ
โอ้บินได้
อย่างนี้ต้องวางระเบิดไปแล้ว
Smoker ลอยได้ โอ้โหยิงเลือดกระฉูดเลยโดนอุ้ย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  อ้าวปืน
น้ำกล้องร้อนน้ำกล้องร้อน
โอ้ กูไม่น่าเข้าไปช่วยเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลำกล้องรอให้มันหายร้อนก่อน
พังเลยครับยิงมันจัดพังเลย
ยัง โหควันขึ้นเลยอะดูดิร้อนนี่เอาไปย่างเนื้อแดกได้เลย
ขาขาดยังปีนได้เนาะ
ใช่เขาคนสู้ชีวิตไงผมบอกแล้ว
อืม
โอ้ลิงแม่งใช้แบบร้อนเลยอะ
เออ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงมันต้องรอสัก2 นาทีอะ
ใช้คุ้มอ่ะ
โอ้ย
มันหายแล้วหรือเปล่า
อืม
ยังไม่หาย
ยัง เฮ้ย Hunter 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 โอเค
เป็นไงล่ะ
โอ้โอ้
เนี่ยเอาลำกล้องเย็นแล้ว
อืม
ลำกล้องเย็นแล้วกลับมา
อืม
ลำกล้องเย็นแล้วแต่ไฟเต็มเลย
ใช่ ไม่มีอะไรนี่ไงไม่มีอะไร
เออ อะไรเอ่ย อะไรอะไรใครมาทำอะไรแถวนี้
จอ
เสียงนี่มัน Boomer นี่นา
ทำ
จินเป็นไร
อยู่ไหน
เอาที่
เดี๋ยว จะ
แทงมาช่วยกันยิงหน่อย
ไหนว่า
อื ม
ไหน
โอ้ย Boomer จริงนะ
โอ้นั่นไงหลังเนี่ย
โอ้โห
หลัง
โอ้โห
ใช่เลย
โอ้โห
ใครปิววะโอ้เน็ตปิวเลย
เหมียวนี่แหละ <laughs> บินลงมาข้างล่าง
ไปมาไปช่วยฉันหน่อยเอาเฮ้ยปิวทำไม ยิงมันยิงมันยิงมัน
เอาไม่โดน
ขึ้นมาแล้ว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 
เวละ
ลงไป
ปอมไปช่วยเนตดิปอม
เดี๋ยวยิงให้ยิงให้ยิงให้ โอ้โห หลบ ตายดิ เรียบร้อยครับ
อ๋อ
ดับ
อืม
เดี๋ยวผมลงไปเอากระสุนอ้าวดับตายแล้วเหรอ
ครับ
ตายแล้ว
กาม
โหดร้าย
ที่เราจะไม่มีชีวิต
พี่ฮิวอยู่ข้างๆแท้
ที่จะอยู่ให้เขา
ยืนไม่ได้เพราะว่ายังยืนไม่ขึ้นโดนมอนรุมตบอยู่
ทำไมทำกันแบบนี้
ตูจะเป็นวิทย์คนต่อไปนั่งร้องไห้
ๆเออ
อืม เอ่อเอ่อ
อ๋อ อ๋อช่วยด้วย
เราร็อกครับเราร็อกอ้าว
จะบอกว่าที่ตัวเหมียวมันมีระเบิดไฟบอมอยู่นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้ใช่เลยเสียงนั้นมาแล้ว
เสียง Charger หรือเปล่า
กลับขึ้นไปบนบ้านเถอะ
ลิงลิงกลับลิงกลับลิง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 
ค่ะค่ะค่ะขอเวลาสักครู่โอ้โหโอ้โห
กลับขึ้นไปบนบ้าน
คือทำไมเวลาโดนตีแล้วไม่ต้องแบบอยู่นิ่งเลยวะไม่เข้าใจ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาให้เร็วเร็ว
Charger
เฮ้ย Boomer
เสียง Boomer ด้วย
โอ้โหทั้ง Boomer ทั้ง Charger เลยกูโอ้โห
โอ้โหสองต่อเลยอะโซ่สองชั้นมาม่าสองซอง
Boomer ยังไม่ตาย Boomer ยังไม่ตาย
สองแรงบวก
ล่าง เดี๋ยวนายลิงอ่ะนายลิงอ่ะนายลิงลิงนั่น
โอ้โห
โอ้
โอ้โห DiamondDust คาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ยโอ้ย เอางี้ไปนี่ไปช่วยนี
โอ้โห
่
ช่วยตายใช่ไหม
<laughs>
ช่วยตายไว้ขึ้นนะแก
เออ
เอางี้
ทรมาน
เอาไปฮะ
อืมกำลังจะหิวกันเถอะ ลิงมึงขึ้นมาดิ
งั้นเก็บไว้ก่อน
ลิง
เรากำลังดิ้นรนสู้ชีวิตอยู่นะฮะเราด้วยขวานอันเดียว
หลังลูกหลังหลังหลัง
กลับมาเถอะ
หลัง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 ลิงหลัง
กลับยังไงอะ
หลัง ไม่มาหลังตลอดเลย
เออมันชอบเข้าข้างหลังวะ
เขาเป็นเกย์โอ๊ย
ผู้หญิง
แล้วใครนี่ใครมาหลังกูเนี่ย
ซ้าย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 
เอาไม่โดนวืดวืด เกะกะจริง
มาก
ขึ้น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 
ขึ้นไงอะ
อยู่ทนเนาะอยู่ทนเนาะ
ขึ้นมาฮะ
เสียงเลยอีกแล้ว
อืม
เสียงเลย เออ
โอ้ย Hunter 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 นั่นไงแทงมา
แทงใช่
โอ้โห
อีกแล้วอะ
ไหม
โอ้โห โอ้โห ยิงแบบอัดหน้าครับ
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะแทง
นั่นไง ขึ้นมาแล้วนี่ไง
โอ้โหโอ้โหกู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 
อ๋อ ลอยเลยตาย
เอาสองตัว เอา
อืม
โอ้โห
ดาวเลยช่วยผมด้วย
ไม่ได้แดกกูหรอกโอ้โห เอาดาว
นั่นไง ลักษณะไม่น่าจะรอด
ปอมปอมมาช่วยกูก่อนปอมปอมเร็ว
หาที่ฮิวก่อนไหม
มาตายยัง
ยัง
แป๊บนึง
ไหนลงมา
โอ้ย คว้างแม่นจริงนะมึง โอ้โหนั่นไงอ้าย
สั่ง get up เลยลิงกับ get up เลยลูก
ตายยัง โอ้โหกว่าจะตาย
ตาย
ไปรอด้านหน้าไปรอหน้าแทนไป
เทียหมดแล้วด้วยอ่ะ
แป๊บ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 นะค
รอหน้า
เอานี่ตรงนี้มี
รัช
thank you thank you เดี๋ยวครบแล้วไปเลยไปเลย
จ็อกกี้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 
เอา
นั่นไงเข้ากูอีกแล้วอ้าย
เราไปไงต่อ
ไปใหม่ใหม่
ตรงไหนดิเรือมาแล้วเรือมาแล้วไปเร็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 ว
ไปรอหน้าประตูไปรอหน้าประตูพอแล้ว
ประตูมาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลยไปแล้ว
อุ้ย
ใครเอาปืนนี้
วิ่งไปเลย
มาวะ
เอา
smoker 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 smoker
เออจะตบ แทงมาแทงมาแทงมาไปเร็วไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไปเร็วเร็วเร็วรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลยเร็วเร็วเร็วโอ้โหโอ้โหเยอะ
โอ้โห มาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
โอ้โหย
เยอะเยอะ
โอ้โหยโอ้โหยอยากเดินคืออยากเดินมากแต่เดินไม่ได้โอ้โหย
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 โอ้โห
โอ้โหคืออยากอยู่เฉยๆหรือเปล่าถามตัวเองหน่อยโอ้โหแล้วดูแม่งมาข้างหลังแล้วแม่งแบบ
เร็ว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 
โอ้โหเอ้ย
พูดมันง่ายทำยากยาก
เออ
กินผิวดิกินผิว
อะเวลาวิ่งวิ่งเนี่ย
เนี่ย
กินผิวเร็วเร็ว
พารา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 
เดี๋ยวว่าไป
วิ่ง
โอ้โหย
พารา
วิ่ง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 
โอ้โหยโอ้โหย โอ้โหย
กินพารารีบวิ่งเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยแทงเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โดนตบขึ้นเรือไปเลยปะ
เย
ดีรอดรอดรอด้รอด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 
เฮ้อไม่ได้แดกหรอกครับ
บ๊ายบายครับแทงมาไม่ถึงนะฮะ
เย้จบ chapter นี้แล้วจ้าเย่เย่เย่
อยู่ข้างหน้า
เหมียวเป็นเหยื่ออารมณ์ใช่ไหม
In memory of ยามิฮิเมะอ้อ
ใช่ เข้าใจแล้วก็ RIP ให้กับเขาสัก1 วินาทีนะ
ผอนอดชวด
<laughs>
เออ
ก็
ทัน12 นาที
ทำไม
ใช่
ทำไมเร็วจังวะ
โคตรเร็วเลย
อีกแล้วเหรอ
ทำไมคลิปนี้เร็วจังวะ
เมื่อกี้เกือบไม่รอดนะเกือบจะเล่นใหม่เหมือนกัน
ก็เลยหมดเร็วไง
ความพอดีอยู่ที่ไหน
โหท็อปยูโอ้โห
บางคลิปก็นานใช่40 นาทีเลยบางคลิปก็12 นาทีเอ๊ะอะไร เออ
เออ
ก็ยังไงก็จบไปแล้วนะครับอีก
เหมียวเศร้า
chapter หนึ่งนะครับก็ Swamp Fever โอเคก็ นะก็รอบหน้าก็มาต่อกันใน
ครับ
chapter ต่อไปนะผมก็จะพยายามเล่นให้จบนะแต่ก็ต้องดูก่อนว่าจะจบวันไหนจบชาติไหนไม่รู้เหมือนกันนะ
เย้ ลาเยอะจังเลย
เย่ทำไม
ดีใจ
ครับ
เออ
โอ้อะไรอะโอ้โอ้
มีซอมบี้ตายทั้งหมด464ตัว
ที่มัน
เย้ช็อตเยอะกว่าชาวบ้านด้วยคือผู้เสียสละ
น้อย <laughs>
<laughs>
โอเคยังไงวันนี้ก็
ตาตลอดเลย
ขอลากันไปก่อนนะครับผม DiamondDust แ
โซน่าเอเค
โซน่าอีคิ
ละ
ครับ Jinkung ครับ
โอเคครับยังไงก็วันนี้ก็ bye bye
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหม